สนับสนุนโดย OR เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน พลตำรวจตรีพันธนะนุชนารองผู้บัญชาการสตม.นำตำรวจสตม.แถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญ กองกำกับการ1กองบังคับการสืบสวนสตม.จับกุมนายตออายุ 55 ปีสัญชาติจีนตามหมายจับศาลอาญาลงวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ต้องหาว่ากระทำความผิดฐานนำไปซึ่งเงินฝากสาธารณะอย่างผิดกฎหมายเป็นการออกหมายจับผู้ร้ายข้ามแดนนำตัวส่งพนักงานอัยการสำนักงานต่างประเทศส่งตัวเป็นผู้ร้ายข้ามแดนไปดำเนินคดีที่สาธารณรัฐประชาชนจีน จับได้ที่บ้านพักแห่งหนึ่งในจังหวัดลำพูน สืบเนื่องจากสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยมีหนังสือถึงกระทรวงการต่างประเทศแจ้งการร้องขอให้ทางการไทยจับกุมตัวชั่วคราว ผู้ต้องหาอายุ 55 ปีสัญชาติจีนส่งตัวเป็นผู้ร้ายข้ามแดนไปดำเนินคดีในความผิดฐานนำไปซึ่งเงินฝากสาธารณะอย่างผิดกฎหมายความเสียหายกว่า 339 ล้านหยวนหรือประมาณ 1,542 ล้านบาทไทย และเป็นบุคคลที่องค์การตำรวจสากลออกประกาศสีแดง พนักงานอัยการสำนักงานต่างประเทศได้ดำเนินการยื่นคำร้องขอให้ออกหมายจับชั่วคราวต่อศาลอาญาและได้ส่งหมายจับมายังสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ดำเนินการสืบสวนจับกุม สำนักงานตำรวจแห่งชาติและสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสั่งการให้กองบังคับการสืบสวนสตม.สืบสวนติดตามจับกุมตามหมายจับของศาลอาญาดังกล่าว จึงได้สั่งการให้กองกำกับการ1กองบังคับการสืบสวนสตม.สืบสวนติดตามจับกุม จากการสืบสวนพบว่าผู้ต้องหาเดินทางเข้ามาในประเทศไทยโดยมีถิ่นพำนักอยู่ในพื้นที่ฉะเชิงเทราเมื่อรู้ว่าตัวเองมีเจ้าหน้าที่คอยตามสืบสวนจึงได้หลบหนีไปพักอาศัยอยู่ในบ้านพักในพื้นที่จังหวัดลำพูนจึงไปตรวจสอบและวางแผนจับกุมจนกระทั่งพบผู้ต้องหาขณะยืนอยู่บริเวณหน้าบ้านหลังดังกล่าวจึงได้แสดงตัวเป็นตำรวจเข้าทำการจับกุม สอบถามไม่ยอมให้การใดๆเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงนำตัวส่งพนักงานอัยการสำนักงานต่างประเทศ ดำเนินการตามพรบส่งผู้ร้ายข้ามแดน 2551 ต่อไป นอกจากนี้วันที่ 3 มิถุนายน 2568 กองบังคับการสืบสวนสตม.ได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่สำนักงานศุลกากรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและตำรวจบช.ทท.กรณีตรวจพบบุคคลต่างด้าวสัญชาติไต้หวันจำนวน 3 คนลักลอบนำโทรศัพท์มือถือ 19 เครื่องเข้ามาในประเทศไทยผ่านเครื่องสแกนสัมภาระของสนามบินสุวรรณภูมิ ตรวจสอบภายในสัมภาระเบื้องต้นพบโทรศัพท์มือถือ 19 เครื่องเชื่อมโยงกับบัญชีทางการเงินของผู้ต้องหาที่หลอกลวงให้ผู้เสียหายในประเทศไทยโอนเงินตรวจพบหมายเลขบัญชีจากโทรศัพท์มือถือตรงกันกับผู้ต้องหาในเคส ID แจ้งความออนไลน์ระบบไทยโพลิสออนไลน์ที่ผู้เสียหายได้แจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดี หลายพื้นที่ทั้งเกิดเหตุในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลและตำรวจภูธรภาค 6 มีรูปแบบการหลอกลวงเป็นลักษณะหลอกลวงขายของทางออนไลน์หลอกเติมเงินออนไลน์หลอกลวงแลกเงินออนไลน์ เมื่อผู้เสียหายมีการโอนเงินให้ก็ไม่ได้มีการส่งของหรือเติมเงินให้กับผู้เสียหายพบความเสียหายกระจายวงกว้างในหลายพื้นที่เบื้องต้นพบมูลค่าความเสียหายกว่าหลักแสนบาท ตรวจสอบในระบบสารสนเทศพบว่าบุคคลดังกล่าวทั้ง3รายไม่เคยเดินทางเข้ามาในประเทศไทยมาก่อน จากการสืบสวนบุคคลต่างด้าวทั้ง3รายมีประวัติอาชญากรรมจากประเทศไต้หวันเป็นความผิดฐานฉ้อโกงฟอกเงินและเล่นการพนัน กองบังคับการสืบสวนสตม.จึงได้ขยายผลความเชื่อมโยงทางการเงินไปยังผู้ต้องหารายอื่นเพิ่มเติมโดยผู้บังคับการสืบสวนสตม.ทำการเพิกถอนการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรของคนต่างด้าวทั้ง3รายเนื่องจากมีพฤติการเป็นที่น่าเชื่อว่าเป็นบุคคลเป็นภัยต่อสังคมจากนั้นได้ควบคุมตัวส่งกองกำกับการ3บก.สืบสวนสตม.ดำเนินการตามกฎหมายและประสานงานไปยังท้องที่เกิดเหตุเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เข้าสู่ระบบของRed Notice นะครับแล้วก็เข้าสู่ระบบของส่งผู้ไร้ข้ามแดนเราก็มีการให้กองบังคับการสืบสวนสอบสวนเนี่ยไป ขยายผลนะครับแล้วก็ไปสืบสวนหาตัวจนพบว่าบุคคลเหล่าคนนี้เนี่ยที่กระทำความผิดเนี่ยเป็นความผิดเรื่องของ เอาไปซึ่งเงินฝากสาธารณะอย่างผิดกฎหมายนะครับเป็นคดีแรกเป็นเรื่องของที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนเนี่ยไปจับกุมผู้ต้องหาชาวจีนนะครับซึ่งมีการร้องขอเป็นผู้ไร้ข้ามแดนมาจากประเทศจีนนะครับแล้วก็ พอร้องขอมาที่กระทรวงต่างประเทศกระทรวงต่างประเทศก็ส่งไปที่อัยการอัยการก็ทำเป็นหมายจับผู้ไร้ข้ามแดนส่งมาที่ เข้าสู่ระบบของ Red Notice นะครับแล้วก็เข้าสู่ระบบของส่งผู้ไร้ข้ามแดนเราก็มีการให้กองบังคับการสืบสวนสอบสวนเนี่ยไป ขยายผลนะครับแล้วก็ไปสืบสวนหาตัวจนพบว่าบุคคลเหล่าคนนี้เนี่ยที่กระทำความผิดเนี่ยเป็นความผิดเรื่องของ เอาไปซึ่งเงินฝากสาธารณะอย่างผิดกฎหมายนะครับและมีการออกหมายจับ